พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผม กิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ จะมีพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับ จะมาคุยกันเรื่องคดีความ ของสสก้าวไกล มันก็เป็นโอละพ่อกันอีกแล้วนะครับ คือสมัยนี้นะครับ ใครพูดจาอะไรก็เชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างมะรืนพูดอย่าง ก็คงจะเลียนแบบนักการเมืองกันหรือเปล่าครับ ขนาดเป็นคนระดับหัวหน้าพรรคการเมือง วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างมะรืนพูดอย่างจริงๆ นี่ก็เป็นคนธรรมดานะครับ แล้วก็เป็นคนเด็กๆอายุก็ไม่มากเท่าไหร่ ก็คือมันมีเรื่องราวกันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแฟนของสสนะครับ สสพรรคก้าวไกลนะ ก็อย่าไปรู้ชื่อนามสกุลอะไรเธอเลย อายุก็26 ปีนะครับ ก็คบกันมาเดือนหนึ่งเป็นแฟนแล้วล่ะ ก็เป็นแฟนแล้ว แต่มันมีอะไรกันไม่มีกันไม่รู้ครับ เป็นแฟนบางทีก็ยังไม่ได้ไปมีอะไรกัน เพราะยังไม่ได้เป็นผัวเมียกัน นะครับ สสคนนั้นก็คือสสสิรินสงวนศิลป์นะครับ วันนี้ก็ไปยกมือ เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร ไปยกมือเลือกรองประธานทั้งสองคน ก็เรียบร้อยกันไป ด้วยดี ปรากฏว่า กรณีนี้จริงๆแล้วมันต้องเป็นกรณีที่ดังมากๆนะสำหรับพรรคก้าวไกลขนาดแค่ เมาและขับนะ เมาและขับก็ลาออกจากการเป็นสสจริงผมว่าไม่ควรลาออกผมไม่รู้ว่ากฎหมายมันต้องออกหรือเปล่าอ่ะ ต้องออกไหม เมาและขับเนี่ย ผมเห็นคนที่เมาและขับเป็นอัยการเป็นตำรวจเป็นทหารก็ไม่เห็นได้ออกจากราชการเลยนะ คือมันไม่ได้ไปชนใครตายนะแต่นี่ก็เสียดายแล้วก็เห็นใจจริงๆเป็นสสได้วันเดียว วันสองวันแต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นอดีตสสนะครับ ตัดชุดขาวมาแล้วด้วยแล้วมั้ง หรือยังไม่ได้ตัดก็ไม่รู้นะ แต่คนคนนี้ที่ควรจะออกไม่ออกปรากฏว่าตกลงไม่ออกแล้วครับ น่าจะไม่ออก เพราะว่า กรรมการของพรรค ก้าวไกลกรรมการจริยธรรมก็คงไม่ให้ออกนะครับเพราะว่าเกมคดีมันพลิกแล้วล่ะ ก็คือหญิงสาวคนนี้นะครับไปแจ้งความดำเนินคดีกับสสสิรินสงวนศิลป์นะครับ ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นทำให้เสียทรัพย์ โดยในคำให้การนะครับก็คือว่าบอกสสสิรินต่อยหน้าเธอ แล้วก็ ดึงศีรษะเธอลากลงจากรถนึกภาพตามนะอยู่ๆก็นั่งรถไปรับมานั่งรถก็ต่อยไปต่อยแรงต่อยเบาไม่รู้ต่อยไปเสร็จปุ๊บจิกกระบาล แล้วก็ มันต้องลงไปจากรถก่อนสินะ ต่อยปุ๊บต้องลงไปจากรถแล้วก็ไปเปิดประตูแล้วก็จิกกระบาลเธอลงมานะ ลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็แย่งโทรศัพท์ แล้วก็เฟี้ยงทิ้ง นี่ครับข้อหาเนี่ยข้อหาก็คือ ทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์ ก็เป็นเรื่องเป็นราวกันไปแจ้งความกันไปทางพรรคก้าวไกลก็ตั้งกรรมการเขามีกรรมการจริยธรรมอยู่แล้วก็ มาสอบสวนเรื่องนี้แต่ก็สอบนานมากนะ สอบนานเหลือเกินตอนบัดนี้ก็ยังไม่รู้ว่า สอบแล้วเป็นยังไงแต่ปรากฏว่าครับหญิงสาวคนนั้นออกมาโพสต์ ว่า ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะครับ มันไม่ได้เกี่ยวเลย เรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ ฟังไว้นะ นักข่าว ที่เอาไปลงข่าวทั้งหมดเรื่องจริงมันเป็นอย่างนี้ คือไม่มีอะไรกันครับเข้าใจกันผิดแล้วก็สส.สิรินก็แย่งโทรศัพท์มือถือของเธอ ระหว่างแยกก็อยู่มือถือมันไปกระแทกที่หน้าเธอ ไม่ได้ต่อย แย่งกันไปแล้วมือถือไปกระแทกที่หน้า นะแล้วเผอิญน่ะเธอเผลอ ล้มลง ไปที่รถ ก็เลยเกิดบาดแผล ก็เท่านั้นเอง สื่อมวลชน รายงานข่าว เกินจากความเป็นจริงครับ เอาละสิชิบหายแล้วสิสื่อมวลชนอีกแล้ว สื่อมวลชนโดนอีกแล้วรายงานข่าวจะเป็นความจริง ผมก็อยากจะรู้ว่าไอ้ที่ไปแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยต้องไปดูที่ว่าตำรวจนั่นน่ะ ที่ไปแจ้งความอย่างนี้จริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงนะ ไม่จริง ก็ต้องแจ้งความจับสื่อมวลชนทั้งหมดแจ้งความจับผมด้วย ที่ไปลงข่าวว่า เธอถูกสส.สิรินต่อยหน้าแล้วก็ดึงจิก ศีรษะแล้วก็แย่งโทรศัพท์โยนทิ้งถนน นะต้องโดนกันหมดเลยแจ้งความจับเอาผิดแม่งหมดเลยไอ้สื่อมวลชน หาเหวพวกนี้ นะเพราะจริงๆมันไม่ใช่ใครต่อยหน้าวะไม่ได้ต่อยเขาแค่แย่งมือถือแล้วโทรศัพท์มันไปโดนหน้าเท่านั้นเอง แล้วเขาก็แค่เผลอล้มลงเผลอด้วยนะเผลอล้มลงไปข้างรถเท่านั้นเอง อะครับ ตกลง ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีความผิดและเป็นอย่างนี้ผมว่าสส.สิรินนะ ไม่ควรที่จะนิ่งเฉยนะต้องไปแจ้งความกลับนะ ว่าเธอนี่แจ้งความเท็จ นี่แหละครับ เรื่องที่เกิดขึ้น เกมพลิก นะสส.สิรินสงวนศิลป์ เป็นคนดี มีชาติตระกูลที่ดี มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีแล้วก็ได้เป็นสสผู้ทรงเกียรติด้วย เขาคงจะไม่มีพฤติกรรมเลวระยำตำบอลแบบที่ผู้หญิงคนนั้นมากล่าวหาเธอหรอกมากล่าวหาเขาหรอก เอาจริงๆนะ ผู้หญิงคนนี้ต้องโดนประนามหยานเหยียบหยานอย่าประนามหยามเหยียบ หยานเหยียบ ว่าอะไรทำนองเนี้ย นะว่าอยู่ๆก็มาทำให้สส ดีๆคนหนึ่งเสียชื่อเสียงไปได้ยังไง ไม่ได้ต่อยบอกว่าต่อยไม่ได้จิกกระบาลบอกว่าจิกกระบาล ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเฟี้ยงทิ้งบอกว่าโทรศัพท์ไปเฟี้ยงทิ้ง นะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเภทนี้นะครับสส.สิรินก็ไม่ได้ผิดอะไร ผมจะบอกกรรมการจริยธรรมยกเลิกไม่ต้องสอบสวนอะไรหรอกครับ เพราะว่าคู่คดีมันไม่มีกล้องวงจรปิดมันไม่มีและมันไม่มี ใครเอาเรื่องไม่มีพยานรู้เห็นไม่มีทั้งสิ้นเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้นเองที่พูดมาส่วนบาดแผลนั้นมันก็เป็นบาดแผลที่เผลอล้มไปโดนรถ ก็เท่านั้นเอง นะ แต่จะบอกให้นะ ถ้าเกิดมีคนจะเอาเรื่องนะ ถ้าผมจะเอาเรื่องนะผมก็ต้องสอบ ต้องเช็คว่า มันมีวงจรปิดนะ การไปรับกี่โมงยังไงกี่โมงยังไงแล้วมันก็มีคนขับมอเตอร์ไซค์ผ่านไหมมีคนขับรถผ่านไหมเห็นไหมมันก็ต้องมีนะเชื่อผมเด็ แต่ไม่เป็นไรก็จบกันไปแล้วกันในเพื่อเขาไม่เอาเรื่องกัน ก็แยกย้ายกันไปนะครับไม่รู้จะมีการกินกล้วยไม่กินกล้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้จะเลียนแบบ นักการเมืองกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ได้ นะครับ อาจจะเป็นการ เยียวยา ว่าแย่งมือถือไปกระแทกหน้า เยียวยาไปสักล้านสองล้าน หกล้มไปชนรถเยียวยาไปรักเราก็ว่ากันไปนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เสมอ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำหน้าที่สสผู้ทรงเกียรติกันไป มาซื้อกระถางผมหน่อย กระถางแคนตัสครับ สวยงามมากจริงๆเป็นถ้วยกาแฟมันธรรมดาใส่ต้นแคนตัสนะครับแล้วก็โอ้เวลามันออกดอกโคตรเท่เลย โคตรเจ๋งเลยไปตั้งโต๊ะรับแขกโอ้ก็ดูดีไปตั้งหัวนอน ก็โอเค ไปตั้งโต๊ะทำงานก็สุดยอดเลยจริงๆนะครับ190 บาทครับ3ใบ490ค่าส่งฟรี ท่านที่บูชาพระพุทธิราชรุ่น666ปีทวีโชคนะครับรุ่นนี้จ่าสิบเอกดร.ทวีบูรณเกตศิลปาจารย์แห่งชาติบรรจงสร้างในวัย91ปีนะครับมีหน้าตัก 5.9 นิ้วหน้าตัก 9 นิ้วหน้าตัก 12 นิ้ว ก็สั่งจองกันมาได้กับผมนะครับ ใน Facebook กิจ พลดร.กิจพลเดชวิสัยในไลน์ก็ได้ครับเบอร์ไลน์ก็จะขึ้นเบอร์ไลน์ก็คือเบอร์โทรศัพท์มาคุยกันได้สำหรับที่สนับสนุนผมนะครับไปสู้คดีก็โอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์เลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอ เช่นกัน ท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube กิจโพสต์ Channel แล้วถ้ายังไม่กดติดตามกดติดตามไว้ด้วยครับกดติดตามแล้วก็ช่วยกดแชร์ให้ผมด้วยขอให้ท่านมีความสุขมากๆครับขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้านชีวิต ชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับเดิน